จัดจ้า
สวัสดีครับลุงลุงป้าป้า วันนี้เตอร์จะมาทำอะไรครับ
ก็คือจัดการจ้า
เตอร์ขี่จักรยานขับครับ
จะกินจะดำจัดจ้า
สนุกไหมครับ
จะดูจะดูจะเลยวุ้ม
อ้าว <laughs> จักรยานชนเหรอลูก
ดิ้ง
เอออ้าวชนเลยจักรยาน
กินที่นี่เลยเดินดบปลาเลย
ชนที่เลยเหรอ
ก็
ตั้ม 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 สนุกไหม
เดิน
ชนพ่อชนพ่อชนพ่อ
เดินบ้าเหรอ
พ่อหลบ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  ไปไหนไปไหน มานี่เร็วมานี่เร็ว
น้ำปลา
ชนพ่อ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  หลบ หลบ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  โอ้ ซิ่งจังเลย ซิ่งจังเลย
โอ้โห ของมาวินก็มีนะแบบนี้แต่มันนั่งไม่ได้
เหรอ
มันมันเล็กมันสั้นหรือว่ามันเข็นไม่ได้นี่แหละ ก็เลยทิ้งอยู่ที่ร้าน
อ๋อ
แบบเดียวกับของเซนเตอร์เลยเซนเตอร์เขียนให้ดูซิลูก
มานี่เร็วมานี่เร็ว
ไปเลย
จะจับหน้าเลยยุ่ม
ตั้ม
ยุ่ม
ชนเลย
ยุ่ม
ชนเลย อ้าวเซนเตอร์สวัสดีลุงลุงว่าป้าก่อนเร็ว
ครับ
สวัสดีครับ